ครับติดการ์ด ฮุกซ้ายแล้วเตะขวาตามครับ เตะซ้ายมาครับพยัคฆ์อุดรลูกนี้ปิดล้มลงไป
โอ้ล้มอยู่ข้างล่างครับพยัคฆ์อุดร กรรมการธันวุฒิ รังรองนุสรณ์ให้สัญญาณชกต่อ เปิดเกม แต่บังไว้ก่อนบังไว้ต่อยหมัด 1-2 ครับซัลโว ต่อยคืนครับบวกหมัดกันแล้วโอ้ 1-2 เอาแล้วครับมาเล่นสากลกันหน่อย
โอ้โหดูครับแข้งขวาสับศอกคืนไปครับ คนละทีครับสับศอกแข้งขวามาเกี่ยวแล้วคืนก็ขวา ยกเททิ้งไม่ได้ครับตีคืน โอ้โห
ตีกันเข้าไปครับ ตีแล้วได้ตังค์ครับตีกันเข้าไป
สนับสนุนโดย
ท่อน้ำไทย ท่อน้ำไทยท่อแห่งอนาคต ชัยวัฒน์บอกว่าเอาไป50,000 50,000ไม่ใช่500,000นะ บอกว่าให้ขวาง บอกให้ขวางแทงเอา <laughs> เป็นไงล่ะ
ที่เขาถนัดแล้วครับคนนี้แล้วครับพยัคฆ์อุดรหรือเทิดเกียรติ ล้องคล้องหมุน โน่ดูแล้วครับจิ้มมาคนละที จิ้ม พยัคฆ์อุดรจิ้มเขาเอ้าซัลโวตีคืน
เอาครับมาถึงเน้นวงในกันเลยครับ วัดกันครับพละกำลังใครจะเหนือกว่ากัน ทีมสกัดไว้ก่อนครับพยัคฆ์อุดร ยังคงตั้งรับเหมือนเดิมครับไม่เดินเดินเข้ามา แทงซ้ายคืนด้วยขวาครับวงในเขา ซัลโว ยังไงครับขวางเจอเสียบไปก่อนเสียบคืนได้ครับ
กรรมการท่านวุฒิแยกมาครับ แม่ใกล้เคียงกันมากครับคู่นี้ครับเตะขวาครับเจอขวาโต้เกี่ยวแล้วคืนขวาครับซัลโว
เอาแล้วครับ ซ้าย ไปขวา โอ้ดูแล้วกันแล้วครับว่าใครหนักกว่ากัน ไปแล้วครับขวา มาซ้ายขวาวืดครับซ้ายวืด เอาตบต่อยหมัดครับ
นี่เป็นคู่รอง ในรายการ
แทงเขาคนละทีหมุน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 ตีเขาด้านซ้ายครับ เอา
ล้มลงไป นะครับอยู่ข้างบนนะครับซัลโว
ลุกขึ้นมาเดินต่อครับซัลโว ซัลโวโยกค่อยวางขวา เดินบีบแกมเตะหลุดครับโอ้โดนลงโทษเลยฮะเตะหลุดโดนลงโทษเลย
ชกดีนะซันโว
บีบเกมเข้าไปใหม่ครับซัลโว โอ้ออกมาเล่น
ไปยาวด้วย
ชิงจังหวะครับ มวยนี่วางขวาเตะขวาคืนเอา ลงไหมลงไหมไม่ลงไม่ลงโอ้ลงจนได้
โอ้สุดท้ายครับยังเอาล้มจนได้ครับ เอาครับไม่เป็นไรครับลุกกันมาสู้กันต่อครับ
เปลี่ยนไม่ได้
ขยับโยกหาจังหวะครับ ตอนนี้ไม่มีใครถอยครับแข้งขวามาซัลโว รอจังหวะครับใครออกใครก่อนครับ พยัคฆ์อุดรครับค่อยขยับเข้าไป ขยับ ยังไงดีครับแข้งขวาโอ้เก็บอาวุธได้ครับซัลโว
เจอต่อครับพยัคฆ์อุดรก็เตะขวาครับเจอแทงเข่าขวาครับ แล้วก็ยัดขวาแล้วคาไว้ กรรมการทันวุฒิแยกออกมา
โอ้บีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองมุมมาอย่างนี้ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับต่างฝ่ายต่าง มาหลุดไม่ได้ครับไม่ได้ก็อย่าให้เสียครับสถานการณ์อย่างนี้เจาะมา หมดยกที่4ครับ
สนับสนุนโดยโมเมนต์ดีๆมี
กรรมการธันวุฒิรังรองนุสรณ์ชี้ขาดบนเวที กระซิบนักมวยฮะไม่รู้นักมวยได้ยินหรือเปล่าหูอื้อป่ะนักมวย
ครับ เอาละครับยกที่5ยก เตะขวาคืนครับซัลโว เอาซ้ายไม่โดนครับจิ้มหมัดแทงเข่าซ้ายเจอเข่าขวาของพยัคฆ์อุดรครับ
มาครับวงในครับ ขยับก็ไม่เดินเหมือนกันครับทางด้าน พยัคฆ์อุดรครับเอาสิครับ แม่วัดใจกันเลยหรือเปล่าครับ
เอาแล้ว มารู้ใครคิดผิดมารู้ใครคิดถูกละงานนี้ครับ ที่ไม่พยายามทำอีกครับ ทำได้ต้องทำครับ ดูฮะ ถ้าคิดผิดแล้วมาชูมือแล้วมันจะยุ่งเลยนะไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับ
จะมาบ่นเสียดายตอนหลังไม่ได้นะครับพี่ป๋องครับ
ครับ เอาละครับ ต่างคนต่างมั่นใจนะครับ ก็กลัวหลุดกลัวพลาดกลัวหลวม ต่างคนต่างไม่เข้าครับไม่รู้โบกหลอกโบกจริงนะครับก็เหมือนเผาหลอกเผาจริงนะครับ <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง
ครับไม่รู้ใครคิดผิดคิดถูกแล้วครับ ซัลโวก็ไม่เข้า พยัคฆ์อุดรก็ไม่เดินต่างฝ่ายต่างเต้นแล้วครับแต่ลูกเต้นไม่มีคะแนนนะ มั่นใจในผลงานที่ผ่านมาก็วัดกันไปครับ เพราะว่า4 ยกที่ผ่านมาก็ถือว่าสู้กันเต็มสูบแล้ว
นี่ครับโอ้โหตอนนี้นี่
ใครเดินใครถอยใครได้อาวุธนะครับเดินแล้วได้หรือเปล่าถอยแล้วได้ไหมนะครับ
เสียละครั้ง
หมดยกครับ
เสียละครั้งยกสุดท้ายดังขึ้นแล้วครับ ก็เท่ากับคู่นี้ ธันวุฒิชี้ขาดบนเวที ไปไหนครับ ไปซัลโวยูฟ่าบูมเด็กเซียน ชนะคะแนนไป
ครับผมก็เอาชนะทางด้านของพยัคฆ์อุดร อ.อู๊ดอุดรไปนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับแล้วก็ไปเต้นกับน้องพลอย